ฮันนี่เลมอนนี่คือแบบธรรมดานะ
อุ้ย ป้า
ไปกัดคอเขาเหรอ
ทำไมตดดังอย่างนี้อ่ะ
วิหอเจ๊ตด
เสียงโอ้โห
นี่ดิฉันไม่ได้ตดดิฉันเป็นพยาบาลนะ แต่มันอีคนธรรมดาเนี่ยมันนั่งตด
อ๋อ
เป็นประจำในชีวิต
มาร้านกาแฟมันนั่งตดปืดป้าดปืดป้าดโอ้ตายแล้ว
จะบอกเจ๊จุกเจวัฒนาดนัยมาโนดบ้านเราตระกูลดี
เดินในมาโนด ขอขออนุญาตถ่ายโดนิดนะคนสวย ขออนุญาตถ่ายนิดโดนิดนะคะ เจ๊จ๊ะน้องเขาอยากได้พรจากเจ๊
อวยพระพรสงสารคนอย่างมากมายมหาศาลให้ถูกหวยวันที่หนึ่งกัน
จริง
โดนแดกทุกงวดอ่ะ
อุ๊ย เจ๊ก็บอกว่าเจ๊อะโกหกทุกเรื่อง
ไม่โกหกกันดิบ้านดิฉันพูดดีๆกันนะคะ
อ่า
เพราะว่าเป็นพยาบาลกับตำรวจ
อ๋อ ตอนนี้เรามาซื้อชานมที่ไหนนะเจ๊
ใครใครก็รางวัลที่หนึ่งใครก็รางวัลที่หนึ่ง
แถวสันทรายบ้านดิฉันเองค่ะ เนาะอ๋อ
คุณไม่รู้จักทั้งนั้นหรอกรู้เรื่องกับใครที่ไหนอ่ะ
มึงอย่าพูดมากเลยนะบ้านกูว่าตำแหน่งดี
เออ มาพูดคำนี้ไม่ได้นะ
ดิฉันเป็นพยาบาลพี่ชายเป็นตำรวจค่ะ
อ่า
ตำแหน่งดีๆกันทั้งนั้นไม่เคยไปนั่งว่าใครเลย
ใครถามคุณ
อ้าวเจ๊
เขาพูดแล้ว
ใครถาม
ขอปิดเพลงขอปิดเพลงให้หน่อยดิพี่
พยักหน้าเนี่ย อีเนี่ยจะพูดความจริงให้
ขอปิดเพลง ปิดเพลง
ให้คนฟังหมดเลย
เราคุณรัตนาไม่ต้องชงกันมั้งเอาน้ำตาลใส่ปากก็หวานแล้ว
ปิด ปิดเลยค่ะ อ้าวเจ๊เขาบอกเจ๊ปากปากไม่ดี
เออ
อีแต่งเรื่องบ้านกูร่ำรวย
โถมาว่าเจ๊
แต่คุณรัตนาไม่ไม่ไม่ต้องชงนะลูก
น้องจ๋าเจ๊สวยให้เธอมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะแบบพอดี
หนู
หน้าตาสวย
พอดี
หนูเอาน้ำตาล
สง่า
ขอบคุณ
ใส่ปาก
งาม
ค่ะหน้าตาดีอยู่แล้ว
ก็หวานนะลูกไม่ต้องไปชงหรอกเดี๋ยวเวลา เอาน้ำตาลใส่ปากก็หวานแล้ว
ใช่ อุ้ย
มันแต่งเรื่องไม่ต้องฟังมันนะคะดิฉันเป็นพยาบาล
อ้าวแล้วพี่เปียจีบป้าแบบอะไรอะ
อืม
ฮะ
ฉันจะฟ้องพี่เปียฉัน
อุ้ยเจ๊เขาบอกพี่เปียเป็นผัวเขา
ก็เอามันทีเดียวไง
เอาทีเดียวตรงนู้นเลยลูกตรงนู้นเลย
โอ้ย
นี่นี่นี่อย่ามาขโมยอะไรเขานะนะโต๊ะเขาน่ะดอกมงดอกไม้อย่าไปหยิบเขาล่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตฝากเจ๊ป้าของหวานไว้ก่อนได้ไหมคะ
อีนี่แต่งเรื่อง น้องจ๋า
ของก๋วยเตี๋ยว
ถ้าปิดร้านแล้วเขาไม่มาเอาก็
เขาบอกเขาจะฝากเจ๊ไว้ที่นี่อ่ะจะทิ้งไว้ที่นี่เจ๊ดูเด็
เออมึงพูดไม่ได้แล้วบ้านกูร่ำรวยใหญ่โตโหฬารคนเยอะเลยตำรวจพยาบาล
เอาทำไมถึงจะเจ๊ทิ้งไว้นี่อ่ะ
พี่โน่จะเป็นตำรวจ
มีตังค์จ่ายเขานี่
อ้าวทำไมป้าพูดอย่างนี้ล่ะแล้วพี่เปียไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับอะไรกันพี่เปียก็แฟนเจ๊นะ
เธอพูดดีนะเจ๊สวยเธอแต่อีนี่จะเอาตีนกระทืบ
ไม่ใช่อ่ะ
อืมไม่แล้วสรุปพี่เปียไปนอนกับป้านะได้ไงเขาพี่เปียแฟนเขา
ใช่ นอนนอนฉันเมื่อคืนนี้เองแหละ
อ้าวแล้วไม่บอกพี่เปียมานอนด้วย
อ้าวเขาบอกคุณรัตนาไม่ต้องไปหาเขาหรอกเขาบอกด่าเก่ง
อีนี่ อีนี่แต่งเรื่องมันให้หมาเอาหีมันน่ะ
อ้าว
อุ้ย
คุณรัตนา
ทำไมไม่เอาหมาเอาหมีอ่ะเอาหมาหมีเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
น้องจ๋า
จ๋า
บ้านเจ๊ตระกูลดีนะ
ดีมาก perfect
ศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุงพี่โนดเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาลแล้วได้ถุนเราเลี้ยงหมูเยอะบนบ้านค้าขายเยอะเจ๊จุกรับตัดเสื้อผ้าเยอะ
วาสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง เออ เยอะ และอีคนนี้นะคะ
ส่วนคุณรัตนาก็เก็บขี้หมูขายเยอะ
เอออีนี่แต่งเรื่องอย่าไปฟังมันนะ
เอาแล้วป้ามาพูดกับพี่เปียพี่เปียอะไรเนี่ยนักหนาลำคาญ
เฮ้ยเหนื่อยใจ
น้องทำไมเจ๊
นนท์
ชีวิตจริงเจ๊ก็สวยกว่าเธอนะ
พี่เปียมาแล้ว
เอาพี่เปียรถไปรษณีย์นี่
เฮ้ย สามีฉันมาแล้ว
พี่ป้าไปรับไปเลย
เฮ้ยสามีฉันมาแล้ว
อุ้ยบอกพี่เปียเป็นสามี อุ้ย
หมาเป็นสามีมัน เนี่ยเราพระสงฆ์พูดเลยเราฟังเลย
ค่ะพูดว่าอะไรนะคะป้าสงบอก
บอกอีนี่ปากไม่ดีนะรัตนาจำไว้นะ ผมคุยกับมันโนดเยอะเลยตำรวจก็เยอะเลย
เยอะเลยเออ
เขาเตรียมปืนชูให้ดูอย่างนี้อย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่พี่เปียพี่เปียพูดหนูได้ยินอยู่
เขานี่พี่เปียพูดถึงเธอดีมากนะ
เหรอเขารู้จักหนูด้วยขอบคุณ
โอ้ย
พวกตำรวจเขาคุยกันหมดเลย
ค่ะ ใช่ไหมอื
แหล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 
ม
เนี่ยดูมันแหลแหล
แหลแหล
อันนี้นี่ใช่ไหมนี่พี่เปียป่ะนี่ใช่พี่เปียป่ะปะเจ๊
แหล จำไม่ได้นะ
มาครับผม
ไม่ใช่หรอก
เข้ามาได้ ขอบคุณนะคะ
พี่คะฝากคุณรัตนาไปส่งด้วยคิดคิดแพงไหมคะส่งกลับ
นี่อย่าไปฟังมันนะดิตระกูลฉันเป็นพยาบาล
กรุงเทพ
ค่ะ
พี่โนดเป็นตำรวจ บ้านฉันขายของเต็มบ้าน
ค่ะ
เลี้ยงหมูใต้ถุนบ้านเยอะ คนมารับใช้ใต้ถุนบ้านกันเยอะทุกวันเช้า
เออ คนรับใช้เยอะแยะ
คนรับใช้
เย็น
เลย
อื้อหือคนรับใช้
เฮ้ย
แล้วคุณเก็บขี้หมูขาย
มึงอะตำแหน่งมึงไม่มีแล้วพาบอกกับกูแล้ว
ตำแหน่งไม่ดีนะเราอ่ะ
จำไว้นะดิฉันเป็นพยาบาล
เจ๊
เอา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 จะไปขโมยอะไรเขาอีกอะบนโต๊ะ
นะ
เจ๊เขาหาว่าเจ๊จะขโมยของที่นี่
อ่ะ เออ
ดูเลยหนูไม่สบายใจเลยอ่ะ หัวใจหนูรับไม่ไหวอ่ะ
ให้มันพูดไปเถอะไม่เป็นความจริงมันก็จะตกนรกตาย
อืม
บ้านเราตระกูลดีนะพี่โน่เป็นตำรวจเราเป็นพยาบาล ศักนินรัตดาวาสนาดานในมาโนรัตนาวัฒ
ใช่ วันไหนมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
สายลุง
หัวใจรับไม่ไหวอ่ะ
ตำรวจ บ้านเราตำแหน่งดีๆกันทั้งนั้นเลยตำรวจมาบ้านกันทุกวันเลย
โอ้น่ากินน่ะเหมือนน้ำพริกข้าวเด๊ะเลยอ่ะ
ทำได้ไงหนูไม่ทราบเลยไปก๊อปกันมาเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องกินเปลือง
สามารถสแกน QR code รับแต้มได้
ตังค์ก็ไม่มี
สแกนคุยแล้วพี่อยู่เพชรบุรีนะลูก
กิน มั่ว
หนูโกหกพี่ขนาดนี้ใช่เหรอ เดี๋ยวมารับให้ป้าทีลูก อันไหนหวานคะลูก
อ่าจะมีเจ็ดสิบเจ็ด
อ้าวทำไมเขียนเขียนรัตนาหน้าหมา ใครให้เขียนแกแกชื่อป้ารัตนาคำเดียว
แก้วแก้วนี้เหรอพัฒนาหน้าหมา
นี่นี่ภาษาให้เขียนนี่ปากสักกระเบือเนี่ย
อันนี้ อุ้ยเขียนรัตนาหน้าหมาทำไม
เออ
ป้า อันนี้ไม่ได้นะน้อง
นั่นแหละคนที่เขียนก็จะตายเร็ว
ขอโทษทีนะคนสวยขอบคุณมากนะคะ
พระดลใจก็จะตายเร็ว
เดี๋ยวเขียนรัตนาหน้าหมาได้ไงอะป้าทำไมเขียนรัตนาหน้าหมา
มุ้ย รัตนานมใหญ่อาตายแล้วหนูรู้ได้ไงอะลูก รัตนานมใหญ่ตายแล้วน้องบีดูนี่ รัตนานมใหญ่
อันนี้ของของ ของพี่เบียร์
อีสัตว์
ตายแล้วทำไมเขารู้ได้ไงเนี่ย
แล้วอันไหนของเตี๋ยวอะลูก
อาคุณรัตนานมใหญ่เอาไป
กูไม่เอามึงเลยไอ้ควายดอง
นี่รัตนานมใหญ่ของคุณอันนี้เขาเขียนไว้เนี่ยนมใหญ่รัตนาเนี่ย
อันนี้นมสดห้าสิบ
เฮ้ย
อันนี้นมสดเหรอลูก
อีนี่เนี่ยกูจะบอกชีวิตจริงในในบ้านให้หมดเลย
ของเตี๋ยว แล้วอันนี้คืออะไร
อันนั้น ชาค่ะ
ตองชาไอเตี๋ยวชาหรือนม
ชานมมีความสุข ชานมมีความสุขเหมือนกัน
ผมนมอะ
นมก็คือนี้ลูก แล้วก็อันนี้ของของเตี๋ยวใช่ไหมอ่าของพ่อพี่ต๋องแล้วอันนี้ของป้าแล้วของ
อ้าวรัตนานมใหญ่
ของ ป้ากับป้าย่ากิน
นี่
ของ
ด้วยกัน
ของพี่เบียร์
เธอ
อ่าอ่า
มึงนะกูจะบอก
ขอหลอดอันนี้อันได้ไหม
เธอนมใหญ่เธอ
มึงต้องยันกูนะอีควายดอง
เนี่ยมันของเธอเนี่ยเนี่
เออ
ไม่ใช่ของกูหรอกมึงแต่ง
ยเนี่ยเนี่ยเขาเขียน
เออ
เรื่อง
ไว้น้องรู้ได้ไงอะรัตนานมใหญ่เนี่ย
อ่า อ่ะเออเจ๊
เอาของเธอ
น้องเขาไม่เอาตังค์เขาบอกให้เจ๊ให้พรให้หน่อย ให้พรนะอ่ะให้พรให้พร
โอ้ดีแล้ว
ให้พรน้องก่อน
ค่ะ อ่ะ
ขอพระอวยพรนะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอให้มีแต่คนรักนะ
ให้มีความสุขความเจริญ
เร็ว
คะขอให้ทำอะไรก็มีแต่
รุ่งเรือง
เพื่อความหนานรุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองมากมายหลายกองหลายอย่างเนี่ยเอาให้พรเขาสิ
สิ่งดีๆนะคะขอให้ทุกอย่างมีความเรือง ขอให้ทำทุกอย่างดีมากเลยนะคะ เจ๊อวยพรก่อน
กูให้แล้วนะนี่คุณพูดมันจะหยุด
ยังไม่ได้พูดเลยคนอื่นเขาพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เลยนะ
กันอยู่แกเอาเปรียบพูดเลย
ได้ฟังยังพูดไม่หยุดเลยทางนี้เจ๊เจ๊จะพูดอะไรเจ๊พูดเอง
ให้พรน้องเขาก่อน
อีสัตว์
ให้พรน้องเขาก่อน
นี่ไม่ใช่พี่สาวที่แท้จริงเลยนะ บ้านฉันร่ำรวยมากชีวิตจริงอะ่ะ
ให้ให้ ให้พรเขาก่อน
อ่ะ
เร็วๆไปแล้ว
ก็ให้เมื่อกี้ก็ให้แล้วเนาะจะให้
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่ะให้พร
ยังยังยังน้องบอกยังขอให้
อ่าขอพระอวยพร
ขอให้มีแต่ความสุขเจริญขอให้
อวยพรเจริญรุ่งเรือง
มึง
มีคนรัก
กิจการ
อะ
ที่เสียขายดีนะคะ
ค้าขายดีนะคะน้องจ๋า
ขอให้โชคดีนะคะ
เอาพูดสิให้พรน้องเขาสิ
ขอพระ
ขอให้มีแต่
ขอให้กิจการเจริญ
อวยพร
สิ่งดีๆขอให้ทุกอย่างดีขอให้ใครมี
รุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองมากมายหลายอย่างนะจ๊ะขอบคุณ
ขอให้ อาเจ๊
ขอพระ
มากๆขอให้ทุกคนคุ้มครองเลย
ขอให้ทุกอย่าง มีความสุขค่ะให้ทุกอย่างเจริญดีขอให้ขายได้ขายดีนะคะขอให้ทุกอย่างมีแต่
ให้เจริญรุ่งเรืองให้ขายของดีมากกิจการดีขึ้นเยอะๆเฮ้
อีดอกทองวันนี้พระจัดการให้ตายเร็วเลยค่ะ
คนรักนะคะขอให้ ขอให้โชคดีเลยนะคะ
โอเคนะ
จบค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะ
เอาลูกปลาเตี๋ยวฝากรถหลานชายไว้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ไปป้าเดินไปป้าเดินไปก่อนป้าเดินไปก่อน
อาเจ๊
โอ้ยน้องอีนี่มันอีช้างเย็นในชีวิตจริงใช่พี่โนดแอบยิงเลย
โอ้ เออให้ช้างมาเย็บให้ช้างมาเย็บ
ใส่ลุงกิ๊กมีแฟนเป็นตำรวจใช่
อ่ะป้าเดี๋ยวลาคลิปนี้ก่อน
บ้านเราก็คนดีนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเคโชค
บ๊ายบาย
แล้วไอ้หมุดกันน็อตไปไหนอะเตี๋ยว
บายบาย